สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงเฮียชวนชิมนะครับนะ วันนี้นะฮะเราอยู่กันที่ บ้านไอซ์นะฮะเทศบาล8เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ มีอะไรดีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ ตามเลยครับ
ที่ฉันคอยถามเธอบ่อยๆห่วงใยและส่งข้อความบ่อยๆถามว่าเธอเป็นอย่างไร เธออยู่ที่ไหน ในวันนี้เธอทำอะไร เหนื่อยไหมเธอกินอะไรบ้างหรือยัง
ที่ฉันมารบกวนบ่อยๆอยากให้เธอเข้าใจสักหน่อยไม่ต้องการอะไร แค่คนที่คอย
다 입 맞춰. Say la, listen, love me, la, listen, love.
ห่วงเธอตรงนี้ที่ไกลๆไม่ได้หวังเข้าไปใกล้เธอมากกว่านี้
ที่อยากรู้ว่าเธอ ทำอะไร ที่อยากรู้ว่าเธอ อยู่
หมูแดดเดียวหน้าตาดีมาก น้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่ว
ก็คนมันอดเธอไม่ได้ จริงๆ
แค่ได้คอยเฝ้ามองบ่อยๆเห็นรอยยิ้มของเธอสักหน่อยฉันก็พอชื่นใจ
เธอจะรู้หรือเปล่าว่าทุกๆเรื่องราว มันทำให้คนคนหนึ่งยิ้มได้
ที่อยากรู้ว่าเธอทำอะไร ที่อยากรู้ว่าเธออยู่ที่ใด
แค่เธอไม่พออุ่นใจ
อยากรู้ว่าเธอปลอดภัย
คุณบิว การตักหมึก
ใส่มังสวิรัติ
สุดยอดครับลองเลย
เยี่ยมค่ะ อร่อย อร่อย พี่
อร่อยมากๆเลยค่ะ
ก็พี่ต้ากินคนเดียวเลยนะครับคนเดียวเลย
เธอ อยู่กับใคร
โอเคไหมครับร้านนี้
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ครับต่อไปครับ
อร่อยค่ะพี่
แค่รู้ว่าเธอปลอดภัย
ไม่เคยจะต้องการอะไร
บอกเลยนะครับว่าที่นี่เมนูก็ค่อนข้างหลากหลายนะครับแต่ที่อยากให้ทุกคนได้ลองนะครับคือเนื้อหั่นลูกเต๋าบอกเลยอร่อยมากนะครับถ้ามีโอกาสนะครับมาที่นี่เลยนะครับ บ้านไอซ์นะเทศบาล8ฝากไว้ด้วยครับแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
จริง จริง